ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับ ก็ จันชูเลิกงานแล้วครับผมก็ใกล้18แล้วครับผม ใกล้18นาฬิกาแล้วจันชูเลิกงานแล้วครับ เดินแมคโครมาแล้ว เอามาจอดตรงไหนก็ไม่รู้ จันชูเลิกงานเหลือเจ้าวาเลนไทน์ครับเจ้าวาเลนไทน์เดี๋ยวก็เดินตามมาเดี๋ยวนี้แหละครับ เดินมาลูกพี่18แล้ว เลิกงาน18นาฬิกาครับ ไม่รู้ว่าถึง18หรือยังอาจจะ17ครึ่งหรือเปล่า เจ้ายักษ์เขียวเลิกงานแล้วครับ เจ้าวาเลนไทน์เห็นก็เดินตามมาแล้วครับ โน่น เจ้าวาเลนไทน์อยู่โน่น หมอบครับหมอบ หมอบหรือเปล่า <laughs> ถ่ายโม ดี <laughs> เอ๊เหลาเนี่ย พอแล้ว หมอบครับ หมอบแล้ว <laughs> อ้าวเลิกงานหมดแล้วครับผม อ๋อ อย่ากี่จับไตรลัง
ฮะ
เขาจับปลาจนว่าจะนอน
โอ้จบเรื่องวันจับเฮ้ย
อ๋อ <laughs> เหลาหมดเยอะแล้วมั้งนี่ เยอะไหม ไม่เยอะ ทำไมเยอะทำไมนอนอ่ะ
ขี้เกียจครับ
<laughs> คำตอบสุดท้าย
ครับผม
<laughs> เป็นคำตอบสุดท้าย <laughs> เลิกงานแล้วครับ เลิกงานลงจากรถมาก็บิดเนื้อบิดตัว บิดซ้ายบิดขวา ดับเลยลูกพี่ <laughs>
ครับไม่เป็นไร
ครับ <laughs>
ลองมือมันทนเลย
โอเค เออรุยวัด
นี่ไง
ทำงานได้เร็วมากเลยครับ
เร็วไหม
เร็วมากเลย
ทำงานได้เร็วมากเลย
งานได้เร็วมาก
อาจารย์ชูตกไป3 วัน แล้วก็อาจารย์สน2 วัน โอ้โห คนเรา
ทำงานได้เร็ว
ทำงานได้เร็วมาก คนเขมรพูดไทยไม่พลาดนะ พูดให้มันตรงภาษาเป๊ะๆ
กำลังกั้วไอ้อันนี้
<laughs> อันนี้ กี่ นู เอ้ารุ่นนี้ดับเองอัตโนมัติอีก เย้ ไม่ใช่ธรรมดา ดับเองอัตโนมัติ <laughs> โอ้
กูได้ละเริ่มโกรธ
เราบอกว่าเกราะอยู่แต่เกราะแบบไอ้เคิงด้วยอ่ะ <laughs> นู่แล้วนู่
ពីទូនោះបានទេពីការគូដល់ទូបានយកត្រីពីទូនោះតែរត់
โย
นู่แล้วนู่
มุมมันนี้นะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวหกนี่ มือเดี๋ยวหกก่อน เดี๋ยวหกดอก โอ้
ใจมาเลย
<laughs> จะเจ๊งไงเนาะ
อะไรอยู่หมด
นู่นแหละ
นี่
<laughs>
เป็นไง
เห็นแล้วมาจับใส่ถุงนะ
ใจ เดี๋ยวซีครับมวย
เอาตัวน้อยๆสัก 2-3 ตัว
เราจะซื้อเข้าใจได้ได้
นู่นเราตีโอเคตัวน้องเต้น
เจ้าโยกได้เลย
นู่นแดงๆตัว นู่นตัด
นี่
เห็นดี
ผลงานหาปลา
จับเลย
บอยานปลาดุกไง
จอนส่วงเนาะ
มาทำในเนี่ย
นี่ไง
ปลาเลยปลาเล็กที่เดี๋ยวดีเลยเนาะ
หรือคือเฮิมบุลบุล
อันนี้จ้าละกลางเลย
สเน่ห์อยู่วิน
จ้าละกลางเว้ยเนาะ ไปรูดใจปีตื้อมัวจ้ากลางไม่เลยแต่มันเว้นตอนไม่โคตรเด้
โอ้ เจี๊ย
มันเชี่ยเลยมันมาจอดรถมอเตอร์ไซค์
ก็มีกันอยู่3 คนนี่แหละครับ
แน่นี่จอง
มันจอง
นี่เฮิมรุยเต้แบบ
บ้านจองนะ นี่จองตุงเดิมนี่
นู่นน้องตะซ้อนู่นนะ
อยู่กัน3 คน
น้องบัตรจอนว่า
แล้วก็เจ้าร็อกกี้เฮียบก็มาเป็นที่นอนของ จันเหลา
จะได้จอเลยเดี๋ยว
จันเหลาเอามาจอดตรงนี้เป็นที่นอนสบายๆ นี่ <laughs> เป็นที่นอนของใครของอาจารย์สน
เราน้อยได้กรมโพ
เด็ก เด็กก็ไม่เห็นบอกเรานี่เราไงวะ
ไม่คูมันโซเจปอแต่นึง
เราดีเอ็มเอ็นบอกเรา ไอ้มันดีเอ็นบอก
แต่ว่า
เออ
มันเคยดูแต่ระยองเลย
รูปอันอื่นคือกับอันนี้ก็เมนอันนี้ก็เมนให้ดีใจกับบ้าน
นั่นแหละ ผมเคยอยู่ที่ระยองนั่นแหละ
กองจริงคลาเลยดิ
ผมลอง
ครับหลับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวจับปลาไปทอดกินอยู่บ้านก่อนจานชูอุตส่าห์หาให้ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วกดไลค์ให้นะครับ สวัสดีครับ
บอกโบได้เองเจ้า